เนอกูดูทรงแล้ว ฮะ เพิ่งห้าทุ่มเองเหรอ ร้อยสิบเจ็ด พอกับแม่มึงเลยไอสัตว์ เช็คคุณใสเสริมดวงนี่ฮะเอามึงดูดูลูกแล้วกัน หลับตานั่งขัดสมาธิ
มาใกล้ๆครับเข้าไปใกล้ๆหลับตาไปนะครับ
หลับตานะ ตา ติปิโสภควายะมะราชาโนทาเนียไอจะอิโสภควายะมะราชาโนทเวสสุวรรณโนมรณังสุขขังอสังโสนะโมพุทธออกมาออกมาออกมาอีผีอีหา โอ้ยอีเวนตะไลอีเวนตะไลอีเวนตะไลออกมาโอ้โหมึงไม่มึงมึงไม่มึงไม่เมื่อยมือมั้งเหรอไอสัตว์ เอ้ยเดี๋ยวก่อนมึงกูถอดล่อผีบุรีรัมย์สักทีนึงนี่มาเนี่ยแม่ดูไว้เนี่ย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 โดนเนี่ยเรียกว่าผีเนี่ยเห็นไหมแม่เนี่ยแม่มันสงสัยสักก็ออกไป มึงอยู่ทำไมเนี่ยฮะแม่สงสัยแต่ลูกไม่รอดสักก็ไปอีผีมึงมาจากไหนแม่มาถามนี่ไหมมาถามไหม
มาแต่ใสมาแต่ใส เอาบอกออกมาตรงนี้มาแต่ใส
เอออีสัตว์มาจากไส
ผู้ใดส่งมา
อืม
บอกมาตรงนี้
อืม
บอกมาบอกมา
ต้องมาถาม
เมียมึงมาแต่ใสบอกมาตรงนี้
อืม เอออีสัตว์เอาดิ
บอกมาแต่ใส
ไม่ต้องมาถาม
ถามนั่นแหละมาแต่ใส
อืม มึงมาจากไส
เออบอกมาตรงนี้
อืมนั่นแหละ
บอกมา
บอกไม่บอก
มึงมาแต่ใส ฮะ
อืม
บอกว่าเดี๋ยวนี้มาแต่ใส
อืม เออบอกมา
บอกมาเนี่ย
เออนั่นแหละแม่สุดยอด
มาแต่ใสเนี่ย ฮะ ขั้นแถวมันจะโดนแล้วเนี่ย
อืมนี่ สักที
ย่ำใดก็ย่ำนั่นน่ะ
เอออีสัตว์
บอกมาเดี๋ยวนี้มาแต่ใส
มาจากไสบักสัตว์ด่าเลย ยังไงมึง
คือว่าบอกคือว่าบอกฮะ
จับเธอทำไม สักก็
บอกออกมาบอกมา
จะเอาอะไรบอกนี่
ฮะ
ใครส่งมึงมา
มาแต่ใส่ไผส่งมา บอกมา
มาไง บักสัตว์ เอาแม่
บอกออกมาแม่มาแต่ใส่
เจาะไม่ออก
เฮ้อ ออกไปเด้อยังไม่อยู่นี่เด้อวันนี้เด้อ
อืม พูดเขมรเป็นไหม เว่าเขมรดิเอาเลย
ฮะ บอกว่าเปลี่ยน
โอ้ชิบหายเว่าลาวเอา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 เต็มที่
มาแต่ใส่มาแต่ใส่
เอออีผี
ฮะผู้ใดส่งมา ฮะ ผู้ใดส่ง
จับจับจับ
ฮะ บอกมาเดี๋ยวนี้ ฮะ
อืม
บอกมา
มามามานั่งข้างๆผมนี่นี่นี่มาฟาดมานี่มานี่เลยมามาแม่นี่เอาเต็มที่เลยนะ
เอา
มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มามึงโดนแน่มึงทีเนี้ยมึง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 แม่หวดเลยจัดเลย
มาแต่ใส่ฮะมาแต่ใส่
โอ้โห แรงกว่านี้หน่อย
ฮะ หลบก่อนกับมา
เอาไปไปคุยไปไปคุยเหมือนเดิมไป
เออ
ไอ้ ออกไม่ออก ออกไม่ออก
มาแต่ใส่บอกมาเดี๋ยวนี้บอกมา
เออ
ฮะ เบ้าออกมาเลยมึงมาแต่ไหนเนี่ยผู้ใดส่งมึงมาบอกมาตัวนี้
อืม
ใครส่งมา กูหูอยู่ได้ว่าผู้ใดส่งมาเนี่ย บอกมาตัวนี้
อืมโหดูปากกันด้วย
บอกมา ผู้ใดส่งมึงมาเนี่ย
ไม่ใช่
เออ บ่ต้องหุบปากดอกบอกมาเลย
ไป
เอาบ่ยอมเว้าเลย
อีสัตว์มึงคุยหน่อยสิบักสัตว์
เอา
อีฮา
เป็น บอกบอกออกมาบอกออกมาบอกออกมา
โอ้อีสัตว์อื่นด้วย ผีเขมรอื่นจังวะ
บอกออกมาเดี๋ยวนี้
ว้าวออกมาเดี๋ยวนี้
มันมึน
เหมือนเหลือเกิน มึงคุยกับมันมึงคุยกับกูดิ
มันมึนเหรอ ไปใส่กับมึนจังสี่ละ
มึนเหลือเกิน
อืม
จะบอกไม่บอก
ก็ยอมหมด
ออกไม่ออกออกมาไหมออกมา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 
ตรงมาถามหาเจ้าของ
ออกมา ออกมาไปโอมพระผุยพระพายพระสหายที่ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพาเอาพญามนของกูนี่นะพัดให้ไปถูกไอ้ผู้ที่กระทำนะไอ้ผู้ที่กระทำนะให้มันอ่อนอยู่ดังกบให้มันซบอยู่ดังเขียดให้มันเหยียดอยู่ดังงูด้วยเดชะพระมหาของกูนี่นะโอมสวาหะสวายด้วยเวสะภุสะด้วยสกทาวุธทางด้วยเวสะภุสะด้วยสกทาวุธทางด้วยเวสะภุสะด้วยสกทาวุธทางจงพัดไปพัดไปพัดออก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 ไปพัดไปพัดออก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 ไปพัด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 ไปผีพัดไปพัดออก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 ไปพัดไปพัดไป ออกไปซะออกไปออกไปหลุดออกไปหลุดออกไปจากล่างนี้ซะหลุดออกไป หลุดออกไปหลุดออกไปลงไปซะบักสัตว์หลุดออกไป ไปหลุดออกไปซะมึงไปไปเลยเวสะภุสะด้วยสักทาวุธ เวสะภุสะแม่ไอสัตว์นึงคุยดิคุยดิ คุยดิมึงไปยังแม่คุยดิไปยังอีสานอีสาน
คุยดิ
โอ้อันนั้นมาแต่ใส่
ไม่ใช่ถามว่ามึงมึงมึงออกมึงมึงไปยัง
มึงไปยังมึงไปไป
ลูกกูยัง
ออกไปไป
ลูกกูยังถามดิ
เออเป็นลูกกูบ่เนี่ย
อืมลูกมึงรู้เปล่า
เออ เออเมียนอยู่เมียนอยู่
ใช่ไหม ใช่ไหมโอเคแม่
โอเคไปลูกไป
บักซัด
เฮ้ย
อีฮา
น้ำใส่
คนที่เขาเล่นฤทธิ์ได้เขาก็จะเล่นมิโนยิทธิเป็นไงในสมาธิ
เออใช่จำได้ครั้งเนี้ยครั้งที่แล้วมามา
เออ คนข้างที่สองนี่น่ะ
มาเมื่อเมื่อมาเมื่อครั้งครั้งก่อนนี้
เออมาอาทิตย์ก่อนน่ะน่ะ
อาทิตย์ก่อนก่อนวันที่ยี่สิบสี่อาจารย์
ทำไมวะแต่ไม่ อ๋อไม่ไม่ได้ไล่เหรอ
ที่ที่เจ็ดน่ะ
ไล่
มาไล่แล้วอาจารย์
แต่เขาบอกว่าเขาจะไปเกิด
อ๋อไปเกิดที่อะไรบักซัด
มาจำได้ได้อยู่ มันหลอกมันหลอก
แม่สงสัยแต่อันนี้โดนจริงแดกเข้าไป
แม่งขี้ตัววะ
แหมไอสัตว์ ไม่คุยกับแม่มันด้วยอีฮา กูขี้เกียจ เฮ้ยอย่าไปซีเรียสนะ
ใครตอบพี่ใช่ไหม อ่านี่มา
อันนี้มาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย
กินหมดเลย
แม่ลูกครับอาจารย์
อันนี้สามคนใช่ไม่ใช่คนละ ไปเอาน้ำมนต์มาอาบทีเพียง
เดี๋ยวลุกไป
บักซัด
กินให้หมดก่อนแล้วเอาไปถังมึง
ร้อนเหลือเกิน
เดี๋ยวลุกออกไป
โอ้ทำไมกูไม่เปิดพัดลมวะเนี่ย ได้ตัวนั้นกูก็ลืมตัวนี้